เพิ่น
แต่กี้แลเพิ่นน่ะไปเฮ็ดงานละซื้อโทรศัพท์แลบัดนี้ละได้โทรศัพท์ละมาอยู่นำแม่
โดย
มาอยู่นำแม่แลเพิ่นก็พบพ้อกันละแม่ก็ห้ามแม่ว่ายังน้อยอยู่แม่ว่าหั่นนะ
โดย
แม่บ่พาให้เอาแม่ว่านะเฮาก็ยังทุกข์ยังยาก
อ่า
บัดนี้ละเฮ็ดได้กับบ่ตีเฮ็ดได้กับบ่ตีละแม่ละว่าเออคันว่าบ่ตีบ่ทานก็ให้เมื่อบอกพ่อบอกแม่มาฮ้องมาขอแม่ว่า
อ่าแล้วแล้วเพิ่นอยู่นำกันก่อนบ่
โดย
อ๋อแล้วเพิ่นมามาขอบ่
โดย มาขอแต่ว่ามามาขอมาขอแล้วกับเพิ่นก็อยู่นำกันเนาะ
โดย
อยู่นำกันได้สามเดือน ก็โทรศัพท์เมียกับเพิ่นก็
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะ เอาพี่น้องกันมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม Channel คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็แวะเวียนมาทางบ้านดงหมากแง้วพี่น้องเนาะดงหมากแง้วน้อย พอดีสิมาเยี่ยมมายามทางอ่าครอบครัวเฮือนซ่านของ น้อง ไหมพี่น้องเนาะมีห้างน้อย อ่าสิบกว่าปีนี่แหละเพิ่นก็ได้ อ่ากำลัง เฮ็ดหยังอยู่พี่น้อง เจิญพ่นปลูกพริกไปจักขนาดเนาะพี่น้องเนาะอ้าโตมื้อนี้ฝนก็บ่ตกบ่รินหลายมื้อแล้วพี่น้องถือว่าโอเคนะขึ้นหลายเติบ อ่า มามื้อนี้ก็มาเยี่ยมแวะมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ย เอ้าไปเว้าไปล้มน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ พุ่น อยู่รอขนอันนี้แซวแซวอยู่ อ่า เด้อ
พุดมันนั้น
โดยสบายดี
สบายดี
โดยโอ้ <laughs> ปาโตอันไหนอันไหนอันว่าอันไหนผู้ใดเป็นเอื้อยผู้ใดเป็นน้องผู้ใดเป็นลูกกกลูกกลางเนี่ยนี่นะ ฮะ
นางใหม่เป็นลูกกุ๊ก
เอาอันนั้นบ่เป็นลูกกกบ่นั่นน่ะ
แม่
อันนั้นแม่เจ้า
โดย
แม่ก็บ่ทันได้เฒ่าปานใดตัวนี้
โดย
บ่ จักปีแล้วปีนี้จักปีแล้วขออนุญาตถามแน่อันว่าผู้เป็นแม่นี่
สี่ไอ้สามสิบสี่ปี
สามสิบสี่
โดย
เว้าแท้ๆบ่ได้ตัวได้อำ
โดย บ่
ป้าหมายเป็นน้องลุงอยู่สี่ปี
โดย
ลุงสามสิบแปด
โดย
มีลูกตั้งแต่อายุจักปีขออนุญาตถามแน่
สิบห้า
มีลูกแต่สิบห้า
โดย
ตอนนี้สามสิบสี่
โดย
ป้า แม่ก็ยังสาวลูกก็เป็นสาวเบ่แล้วบัดที่นี่นะ อ่าโต อันนี้เสียวดินเขาเฮือน
โดย
ที่ลุงบอกเมื่อนั้นบ่
โดย
ลุงมาเมื่อนั้นพี่น้องเห็นเฮือนเปื้อนๆก็เลยบอกว่าเอาดินมาคูนใส่แหน่อีหล่าว่ามาเลยเออมันแห้งเนี่ยก็เอาลงเลยแม่ขออนุญาตถามแน่นี่ อ่ามีมีแฟนตั้งแต่อายุจักปีเจ้าน่ะ มีผัวนะมีผัวนะ
มีผัวตั้งแต่อายุสิบห้าปี
มีผัวได้อายุสิบห้า
โดยเอาผัวเดือนนั้นก็อยู่ลูกเดือนนั้น
กับมาชวัด
เอาอะไรก็อยู่ลูกเลย
โดย
เออ แต่ก็มาอยู่ลูกเลยกับ อันนี้มาก็ได้น้องใหม่เป็นคนแรกเลย
โดย
โดยแล้วไปที่นี่ยาห้างก็พอน้องนี่จักปีจักเดือนนะ
ได้สองปีแล้ว
สองปีแล้ว
โดย
โอ้ตอนนี้มีแต่มีหญิง
โดย
มีแต่ผู้สาว
โดย
อ่ะสาวตัวสาวได้สาวเอาที่บ้านนี่นะ
โดย
เอาเคยสั่งครอบครัวมาก็ล่มเหลวเท่าไรเทื่ออะไรไหมเนาะเจ้าจักเทื่อแม่ล่มเหลวมา
โดย เทื่อเดียว
เทื่อเดียว
โดย
แต่อีหลานี่สองแล้ว
โดย
เออเอาของฝากขนมกับนม
ขอบใจ
กับคือเห็นอันแม่อ่าอย่างเอื้อยเวียดเพิ่นเอาไข่ต้มให้พร้อมได้ฮะพอดีได้โยนขึ้นเลยก็เอาแขวซดหนดกินเลยนะ ไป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 อันนี้ฮอนแหลดฮอนนายได้นี่พี่น้องเอ้ย
ไป
อ๋อผู้น้อยๆพุ่นก็โยดโชดโชดอยู่
โยนนะ โดย
เป็นได้นั่งล่ะ ฮะ คนอันนี้นี่รู้สึกว่าผอมๆลงในตูดอ่ะ
โดย
<laughs> เออแยกบอกเลยไผเป็นแม่ไผเป็นลูกบัดที่นี่ อ่า อ่าอ่า มันต่ำให้พี่น้องเอ้ยอันนี้เฮือนมันต่ำเลยมันก็เลย อันนี้โอ้ปูสาดใส่หมองนี่เลย
โดย
เออ อ่า เวลาฝนตกมาน้ำก็บ่ได้ไหลเข้าไปแต่ธรรมดาเนาะ
โดย
แต่ก็ยังสิหัวอยู่บ่เฮือนก็หัวคือเก่าบ่
หัวคือเก่า
เออ เดี๋ยวขออนุญาตนี่อันอันว่าอ่าทาง เจ้านี่มีลูกจักคนก็
สาม
สาม
โดย
ห่างกันจักปีแต่ละคน
อันผู้นี้ในไอ้สิบแปดผู้นี้สิบห้า
นี่สิบห้า
โดย
ผู้น้อยๆนั่นบ่
ห้าปี
ห้าปี
โดย
โอ้ตะกี้เนี่ยไปอยู่บ้านบ้านไหนตะกี้เจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านผัว
บ้านผัวบ้าน
บ้านนิคมพัฒนา
โอ้ขออนุญาตติดไม้เนี่ย อ่านี่ไม้เนี่ยแม่กับไม้ก็แม่ก็ยังไม่เฒ่าไปเลยตัวนี้เนาะ
โดย
แม่ก็ยังเป็นสาวจ้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าซ้ำ อ่าเกือบซ้ำกับนางนุ่นพี่น้องนางนุ่นก็อ่าสามสิบกว่าปี
อืม
อันนี้ชุดทอง
โดย
บ่เป็นชุดทองแล้วมีไม้ก็เอาไม้อีกแล้ว <laughs> อ่าเลิกลากับพ่อเพิ่นได้สองปีแล้ว
<laughs> โดย
ก็กลับมาอยู่บ้านตัวเองมานี่
โดย
อ๋อมาอยู่บ้านเจ้าของเอง
โดย
อ่าอ่าแต่ละมื้อแต่ละอันนี้นี่เฮ็ดเฮ็ดอาชีพนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดนาบ่มีนา
บ่มีนะ
โดย
เอาแม่แม่บ่มีบ่
แม่กับเพิ่นก็มีก็คือว่าแหละลูกเพิ่นหลายปันกันก็ได้ผู้ละสี่ห้าไร่
อ๋อ เรือนซ่านบ้านซองนี่ก็บ่ได้แม่นของเจ้าของบ่
ไอ้เฮือนหลังนี้ล่ะเป็นของน้องสาวล่ะเฮาบ่มีบ่อนอยู่ล่ะน้องสาวล่ะให้ดังนี้
อ๋อบ่ไงเพิ่นเอาให้อยู่
โดย
เพิ่นเอาให้เลยหรือเอาให้อยู่
เอาให้เลย
เอาให้เลย
โดย
ว่าง่ายว่าให้เขาซ่อมแซมเอาเอง
โดย
เพิ่นรู้ตน
โดย
เออง่ายมาอยู่นี่จักจักปีละ
หากะมาอยู่วัง ดำนานี่
อืมอีหลานี่บ่ได้เรียนหนังสือเลยบ่
บ่
บ่ บ่ได้เรีย
สาเหตุเป็นหยังคือบ่ได้เรียน
บ่มีเงินส่ง
เอาแต่ตอนน้อยๆได้ซะตอนน้อยๆได้เรียนอยู่บ่
ตอนน้อยๆก็บ่ได้เรียนล่ะบ่มีเงินส่งเรียนหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำ
เพิ่นอยากเข้าอยู่เดียวนี้
อืม
ป๋ามาเข้าตอนนี้ชื่อเข้าได้ไรนะวะที่นี่พี่น้องตัวชีไปเริ่มตอนไหนเอาลุงถามตัวเอาวะเนี่ย
ปหนึ่ง
เออ
ปหนึ่ง
ป๋าในประวัติศาสตร์เล่าเลยเนี่ยพี่น้องไอ้ปหนึ่งสิบห้าปี เข้าตอนนี้นี่มันมันโอกาสมันซ่าแล้วแต่ว่าเรียนในออนไลน์อย่างที่น่ะได้อยู่เรียนในออนไลน์เนี่ยอ่าแบบจ้างคนในออนไลน์หน่อยสิได้แบบว่าจ้างคนสอนในโทรศัพท์เจ้าบ่ได้มีโทรศัพท์ใช้บ่
บ่บ่มี
บ่มีเบิดเทือนนี่มีมีไผมีในโทรศัพท์
บ่มี
บ่มีจักคนเลย
โดย
เออแต่ละมื้อแต่เก่าแต่กี้น่ะไปเฮ็ดหยังซะซุมื้อปัจจุบันนี่
ปัจจุบันคุมื้อนี้แม่ก็ไปเผาฮ้านให้เพิ่น
เผาห่านให้ผู้เด้อ
เผาฮ้านเจิมสวยอยู่เก้งแฮดื
อ มเผาห่านเสริมสวยแกงอยู่แกงแฮด
โดย
โดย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 
อย่าดื้อลูก
เออพุ่นพี่น้องไอ้พุ่นน้อยสิตื่นแหละอ่าเผาห่านเพิ่นจ้างเดือนเท่าไหร่อันว่าขออนุญาตถามแหน่เจ้า
เดือนละล้าน
เดือนละล้านกีบ
โดย
โอ้
ส่งอยู่เพื่อนบักอันนั้นไปเอามา
น่ะไปเอากระตังมาให้ลุงนั่งนะลูก
โดยโดย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่า
เดี๋ยว
อ่านางย่อไปย่อมานี่ก็เอาไปนะพี่น้องเอ้ยเอาเรื่องอยู่ในนี่ไง
เอ๊ะ
อ่า
เราส่งอยู่เพื่อนบักอันนั้นไม่ใช่
คุณลุกแล้วลุกแล้ว คือต้นศาสตร์เด้เนาะ
เลย
ตั้งนั่งกับบ่มีฉันว่าหันเด้น้องนานั่นนั่นตั้งนั่นนั่นนั่นเอามารถเอามารถเออรถหุ่นนี่เด้อเจ้าเด้อห้าสิบห้าหนึ่งเด้อเด้อบ่หยอกน้องเพิ่นหรอกพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้ยิ้มยิ้มยิ้มบ่ได้ไปขุดบ่ไอ้หยังนะอันนั่นน่ะนะ
เลย
เพิ่นนั้นหย่าแล้ว
เพิ่นยา
โดย
โดย
เพิ่นยาซื้อแล้ว
โดย
โอ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อเยี่ยมมันพ่อเพิ่นก่อนว่ามาแล้วแล้วยังเอาอีกแล้วเพิ่นสิมาสั่ง
้ อืมเพิ่นเป็นคนอยู่ไสน้องล่ะ
เซนู
คนเซโนคนบ้านเดียวกับบ้านลุงนี่เนาะคนอยู่อุทุมพรอ๋ออันนี้นี่เมืองขึ้นกับเมืองหยังอันนี้
โดย
ขึ้นกันก็เมืองทุกคน
ฮะ
ขึ้นเมืองเดียวกัน
ขึ้นเมืองอุทุมพรคือกันบ่นี่นะ
โดย
แม่นบ่
โดย
เอา
อืม
นึกว่าขึ้นจังอันว่า
อืมกินกัน
อันนี้ใดๆบ่ได้แม่นอันนี้เนาะ
อืม
อ่าขึ้นอยู่เมืองกินโนดลูกหลานกินโนดอยากนำเลยนำเลย
กินโลด อืม
เออนั่นแหละโอ้
อืม
อ่ามื้อนี้ก็เอาดินเข้าเฮือนเนาะ
โดย
เอาดินเข้าเฮือนเมื่อลุงมาแล้วมันเปียกเบิดพี่น้องเอ้ยมันเปียกแบบว่านี่แหละมันเห็นแล้วมันอ่ามันบ่คักว่าง่ายๆซะแบบว่าน้องๆเพิ่นก็มีแต่แม่ยิงก็เลยว่าคันว่างก็หาเอาดินเข้าเฮือนแน่ว่ะ
อืม อืม
อันนี้นี่ดินนี่เป็นของแม่เจ้าบ่มูลของมูลบ่
บ่ บ่ของเพิ่นแต่กี้ละเป็นดินของแม่ละบัดนี้ละแม่ขายปัวพ่อ
โอ
ละเป็นดิน้ไทยสวรรค์
อันนี้นะ
โดย
คนคนไทยสวรรค์ซื้อเอา
โดย
เพิ่นซื้อแต่นี่ฮอดพุ่นได้บ่
โดย
โอ้ โดยโดยอ่าใช่ใช่อันเฮือนเฮือนเฮือนกกเฮือนเข้าอันเฮือนพ่อเฮือนแม่
มันก็เงินเข้ากัน
หลังนั่นบ่เออเฮือนพ่อแม่เจ้าแต่เจ้าเป็นสาวตะกี้ก็อยู่หัน
โดย โดย โดย
อ๋อแล้วได้ผัวได้ลูกได้ผัวก็เลยไปย้ายไปอยู่บ้านผัว
โดย
เดี๋ยวเขาขออนุญาตถามสาเหตุหลักๆได้เป็นหยังคือได้เลิกพ่อกับพ่อน้องๆนี่คือ
สาสาเหตุหลักๆก็คือเพิ่นติดยา
โอ้ฮู้แล้วพี่น้องฮู้แล้วอ่าบอกง่ายๆคือแบบว่า อ่า ติดเนี่ยมันบ่ดี
โดย
อ่าสิ่งที่มันแบบว่าอ่าสิ้นเปลือง
โดย
ว่าง่ายๆว่าเฮาก็บ่ได้มีอยู่แล้วบัดไปเล่นแนวมันบ่ดีเนาะ
โดย
อะไรก็เลยอดบ่ได้
โดย
เลิกลากันมีมีปากเสียงกันบ่หรือว่ามีได้ได้ ได้ตบได้ตีกันบ่
ก็ บ่บ่เคยแต่ว่า
บ่เคยแต่ว่าปากเสียงมี
มี อืม
อดบ่ได้บ่หรือว่าใดๆสาเหตุ
อดบ่ได้ สาเหตุอดบ่ได้หนึ่งมาเนาะเฮาหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำได้เงินมาก็ลูกผัวไปทางเดียว
โดยเพิ่นบ่ได้เป็นห่วงเลยเนาะจังซี่เนาะ
แล้วข้าวแลงบ่มีข้าวง่ายบ่
อืม
ข้าวแลงค่ะบ่มีข้าวง่ายบัดนี้ผัวไปแล้วก็ได้ไปหาเลาะขอมาสู่ลูกกิน
เออแฮ่งมีแฮ่งมีภาระเท่าใดบัดยังหาเพิ่มภาระมาใส่
โดย
เอาโดยที่แบบว่าเอาไปซื้อแนวมันบ่ดี
โดย
แล้วก็มาบ่ได้กินเพิ่นเคยให้บ่เวลาเพิ่นบ่ได้กิน
ฮ้าย
ให้อารมณ์เสีย
โดย อารมณ์เสียใส่
โดย
เพิ่นก็ฮ้ายเลย เฮ็ดมีหยังจั่งบ่เฮ็ดเฮาเป็นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮาว่าสิเอาข้าวมาทางใดมานึ่งเฮาว่าเนาะ
เออ โดยโดยเวลาอันนี้แหละเพิ่นอ่าเว้าใส่เฮาว่าเอาข้าวคือบ่นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
โดย
เอาสิเอาข้าวมาใส่มื้อนึ่งเนาะเพราะว่ามันบ่ได้มี
โดย
อืมแต่กี้ไปอยู่บ้านหยังก็บ้านหยังก็บ้านผัว
เพราะเพิ่น บ้านนิคมบ้านผัว
บ้านนิคมอ๋อ
โดย
อยู่นิคมแล้วน้องๆนี่ตอนนั้นอยู่นำกันเบิดเลยบ่
อยู่นำกันเบิด
แล้วแล้วเฮาขออนุญาตถามก่อนนะหลักๆเลยนี่เป็นหยังคือให้น้องเอาอ่าอ่ามีครูแต่มันมีผู้บ่าวแต่น้อย
แม่ก็ คิดในแดนแนวหนึ่งก็ลูกเว้าว่าลูกมักลูกฮักแล้วบัดนี้ละแม่ถามว่ามักฮักนี่ทุกข์ยากนี่บ่ติบ่ถามทางลูกเขยแล้วบ่เพิ่นเว้าเนาะ
โดยโดยเพิ่นถามเนาะ
โดยบ่ติแม่เว้าว่าแม่หาเงินซื้อข้าวได้แม่ขอข้าวแลงข้าวง่ายได้บ่ติเพิ่นเว้าหั้นนะ
โดย โดย อ่าๆ
แล้วแม่ก็อยากได้ผู้มาช่วยแม่แหน่
อ่าๆว่าไงอยากอยากเอามามาพอได้ซอยให้ทำมาหากินซอยกัน
โดย
อ่ะพ่อผู้นี้บ่หรือว่าอ่าคน
พ่อผู้นี้
อ๋อ ตอนนั้นน้องน้องกับอันว่าอันผัวเพิ่นคบเพิ่นจักปีก่อนน้องๆล่ะ
ผัวกบเป็น ยี่สิบเจ็ดปี
ตอนนั้นโตจะอายุเท่าไหร่
อายุสิบเป็นห้าแล้วแม่
อืมสิบห้าปี
อายุสิบห้า
โดย
มาแล้วกับแม่ก็บ่ได้ห้ามเพิ่นบ่ได้ห้ามเคยห้ามอยู่บ่
ก็เคยห้ามอยู่
อันห้ามแต่ว่าภายซ้ายน่ะมานอนเผาสามมื้อสามคืนบ่เมือ
ห้ามแต่ว่า อืม
เผาโอ้
โดยแม่บอกให้เมือก็บ่เมือ
เผาบักม่วงหล่นว่าง่ายๆซะ
<laughs>
บักม่วงก็หล่นลงมาอีหลีว่าที่นี่
โดย
โอ้จะหล่นง่ายเลยนะเอ้ย
อืม
ล้มเป่าล้มต้องก็อย่าไปหล่นง่ายนะเห็นว่าหล่นง่ายแล้วมันแบบนี้ โอ้คันพ่อคนดีมันก็ดีเนาะแม่เนาะบ่ถึงเนาะบ่ถึงกับมัน
โดย
อ่าพ่อคนที่เขาแบบว่า รับสภาพการหรือว่าที่จริงน่ะคนทุกคนน่ะมันก็อยู่ที่แบบว่าอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ก่อน
เพิ่นอยากเอาให้น้องรถเอาให้น้องรถอันว่าขนมนะเพิ่นอยากกินแกะรถบักหลาแกะรถเอาเออ
อ้าวยายแล้วจ้ะ
เออเอาเอาไหมลูกละ โอ้ลุงก็บ่ได้คิดว่ามีเด็กน้อยหลายปานนี้ได้นี่นะ มาแล้วมีแต่มากินโผตัวนี้อยู่นี่นี่ <laughs> เพิ่น
กินลูก
เออ
อืม
โดยโดย
อย่าเอาปะปะ
แล้วพอที่นี้เพิ่นมาเฝ้าบ่เพิ่นมานอนเฝ้า
โดย
ตอนนั้นอันว่ากับกับผัวคนแรกตัวอยู่ไสน้องล่ะตัวพ่อพ่อกันอยู่ไส
น้องอันพ่อกันน้ำโทรศัพท์
พ่อล้มกันในโทรศัพท์
บ้านเพิ่นน่ะอยู่หนองบก
เอาบ้านเพิ่นอยู่อยู่แข่งขมวนอยู่หนองบก
โดย
เพิ่น
แต่กี้แลเพิ่นน่ะไปเฮ็ดงานละซื้อโทรศัพท์แลบัดนี้ละได้โทรศัพท์ละมาอยู่นำแม่
โดย
มาอยู่นำแม่แลเพิ่นก็พบพ้อกันละแม่ก็ห้ามแม่ว่ายังน้อยอยู่แม่ว่าหั้นนะ
โดย
แม่บ่พาให้เอาแม่ว่านะเฮาก็ยังทุกข์ยังยาก
อ่าอ่า
บัดนี้ละเฮ็ดได้ก็บ่ตีเฮ็ดได้ก็บ่ตีละแม่ละว่าเออคันว่าบ่ตีบ่ทานก็ให้เมื่อบอกพ่อบอกแม่มาฮ้องมาขอแม่ว่า
อ่าแล้วแล้วเพิ่นอยู่นำกันก่อนบ่
โดย
อ๋อแล้วเพิ่นมามาขอบ่
โดยอยู่ มาขอแต่ว่ามามาขอมาขอแล้วก็เพิ่นก็อยู่นำกันเนาะ
โดย
อยู่นำกันได้สามเดือน ก็โทรศัพท์เมียก็เพิ่นก็เอาไปขาย
อันนั้นสาเหตุเป็นยังไงติดยากัน
ติดยา
ปี๊บพี่น้องเอ้ยวงการนี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยเรื่องนี้นี่ก็ อุกอ่างมโนในอยู่ได้อ่าไผเคยสูบสิฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยมันสิดีดๆจักหน่อยดอกนั่นน่ะก็ได้ <laughs> แม่นบ่เอ้ย
แม่น อืม
เอาเอาเอาความเครียดเป็นความฮาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบอลี่มายืนหัวอยู่ โดยสบายดีเด้อโดยโดย
แสดงว่าเคยสูบนะเปล่านี่บ่
ฮะ บ่ค่อยเห็นแบบว่าตัวอย่างที่มันเล่นติ๊กต๊อกติ๊กต็อกอะเด้เจ้าบ่เคยเห็นบ่ซะผู้เคยสูบเพิ่นสิฮู้ดอกตัวนี้น่ะเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาให้มันฮาๆหน่อยหน่อยนึง เดี๋ยวก็เลย ปะห่างกัน
โดย
ปะห่างกับคนแรก จักเดือนจังมาพ่อพ่อน้องอันนี้ตรงละ
จะเป็นสองสามปีนี่แหล้วเนาะ
อืม
ฮอดพอสามปี
เออ
เออประมาณนั้น
ประมาณประมาณสองสามปี
โดย
สามปีแล้วเพราะว่าน้องผู้ชายนี่กับ
อืม
สามปี
เนาะ ก็เลยมาพ่อพ่อบักลานี่บาดนี้ พ่อตอนแรกเห็นในสปาร์กเลยบ่เฮ้ย โดดใส่กันเลยบ่เรือได้ใด <laughs> บ่รีบหัวพี่น้องเอ้าเขาก็แบบว่าอยากให้ให้มันเครียดปานใดนะพี่น้องแบบว่าให้มันแบบ
อันนี้แหละ
เอ่อจักหน่อยสิมีน้ำหูน้ำตาอีกบ่เอาตัวนั้นน่ะแบบอดีตเก่ามัน ผ่านไปเลยอ่าแต่ตอนนี้นี่คือผู้ชายนี่รักนี่มีแต่น้องผู้เดียวนี่บ่
โดย
ที่เหลือมียิงหมดเลย
โดย
เหลือน้องสองคนนี่เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายสองคน
อ๋อ แล้วก็บ่มีผู้พาเฮ็ดพาทำบัดนี้นะ
บ่บ่มี
บ่ได้ซอยข้าวกินบ่อ่าเจ้า
ก็ไปหาซอยไร่ซอยนาเพิ่นละมากิน
เอาไปบ่ง่ายก็คือฮอดยามดำนาก็ไปซอยดำนา
โดย
ยามเกี่ยวข้าวก็ไปซอยเกี่ยวข้าวเนาะ
โดย
แล้วฮอดยามนั้นเพิ่นก็แบ่งข้าวให้มากิน
แบ่งหามากิน
โอ้กระสอบนึงนี่ห้าสิบโลนี่อยู่ได้จักมื้ออ่าอยู่ได้จักเดือน
ได้อยู่เดือนปลาย
ในเดือนกว่าเนาะ
โดย
เอ อโดยโดยโดยสิ่งหลักๆเลยตอนนี้ก็คือแบบว่ายามนี้นี่ก็อ่าไปรับจ้างหยังยามนี้รับจ้างหยัง
ยามนี้ก็น้องก็ไปรับจ้างเผาฮ้านให้เพิ่น
โดย
ก็ซุมลูกนี่ก็ฮอดยามเฮ็ดยามห่อนออกก็เพิ่นก็ไปหาเฮ็ดมาขาย
หาเห็ดมาขาย
โดย
อ่า
วานนี้ก็ไปหาหน่อไม้มาแกง
เก็บผักหักหน่อไม้มาขาย
เมื่อวานนี่หาหน่อไม้มาแกง
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยอ่าจักสีว่าจังไดเนาะเพราะว่าอันนี้เว้าน้ำเขาได้จะค้ำในนางโตเป็นหยังโตคือบ่เว้าไทยเดี๋ยวนี้น่ะเออ
เอาน้อง
จักหน่อยผู้บ่าวก็ว่าเผาบักม่วงอันนี้แหละจักหน่อยนี่ก็ได้ได้ยินบ่ลุงเว้าน่ะ
โดย
เอออย่าลนง่ายหลายให้หมูแดงมันตายพุ่นจังลนบัดนี้น่ะเออหันเห็นว่าลนแล้วก็ออกงอกเลยเด้หั่นน่ะอ่าเป็นได้ไดในมันเห็นบ่โอ้ยเนาะเว้าให้มันบ่เครียดหลายบ่ง่ายๆซะเนาะ
โดย
แล้วซุมื้อนี้อ่าคือเจ้านี่ก็บ่ได้มีคนมาพัวพันมาจีบมาหยังบ่
บ่
บ่มี
โดย
เออแล้วทางอดีตสามีอดีตพ่อของลูกนี่เพิ่นแต่งงานใหม่แล้วบ่
แต่งแล้ว
แต่งเรียบร้อยแล้วเพิ่นพ่อผู้ใหม่แล้ว
โดย โดย
แต่เฮายังบ่ทันได้พ่อ
บ่
บ่เคยมีไผมาจีบเลยบ่หรือว่าได้ใด
บ่แต่ว่ามีแต่ว่าเพิ่นก็อยากมาลิ้นมาหัวอยู่แต่เฮาว่าเฮาบ่พร้อมเฮาว่า
อ๋อยังบ่พร้อม
โดย
ลูกก็มีแต่ลูกสาว
โดยลูกก็มีกับลูกสาวก็เอามาก็ย้านบ่ถูกบ่ต้องกันกับลูกกับเต้า
โดย โดยโดย ว่าไงยันเพิ่นติว่าเฮามีลูกตรงลูกติดนู่นนี่นั่นอีกเนาะ
โดย
น้อยผู้นี้กินหน่อยผู้นั้นกินหลายอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันเป็นเรื่องง่ายๆ
โดย
อ่าคันว่าว่าน้องๆเพิ่นมีครอบครัวบ่แล้วน่ะสิใครอยู่เนาะ
โดย
คันว่าสองตายายเลี้ยงกันงอมๆแง้มๆก็พออยู่
อืม
พี่น้องอันนี้แบบมาเนี่ยมันมาส่อใจบ่แม่นหยังดอกเอานางโตบ่อยากได้พ่อใหม่บ่ล่ะ
บ่
บ่อยากได้
โดย
อ้าว <laughs> นึกว่าอยากได้บักหลานั่นได้สะดุกอยากได้บ่พ่อใหม่นั่นเห็นว่าหันอยากไปซั่นว่าผู้นั้นอยากได้พี่น้องเอ้ยอันนี้บ่อยากได้อันนี้นะ
โดยบ่อยากได้
<laughs> บ่อยากได้เออโตได้สมัย
ยังบ่อยากได้
ยังบ่อยากได้ <laughs> เอออันนี้เพิ่นกินนมงุบนมเจ้าของเองบ่
โดย
เออเพิ่นกินนมเจ้าของเอง
โดย
คันกินนมปองแห้งเปลืองเลยเนาะแม่
โดย
โดย
กินนมป่องนี่สิสิหาเงินมาให้แล้วมาซื้อให้กิน
อืม เอ อโดยโดยโดยอ่าอ่า
ขนาดซื้อข้าวซื้อน้ำก็ยังบ่พุกบ่ทันละ
อืมแดดแดดสิบ่ได้ขุดจิรอบ่นาง
บ่บ่มี บ่มีทางไปนะ
ว่าง่ายคือทางนี้นี่ยาฉีดยาหลายเนาะ
โดย
จิรอตายเบิดแล้ว
ตายเบิดบ่ยังมีฮอดจิโร่
มันบ่ค่อยมีทางนี้เว้าแท้เลยพี่น้องเพราะว่าอ่าเพิ่นใช้สารเคมีหลายทั้งอ่าสวนอ้อยสวนมันเขาเจ้าหลายเลยเขาเจ้าฉีดยาตักตรงตักแตนนี่หาบ่พอพุ่นแหละมันเริ่มตายไปแล้วอันนี้นี่บ้านลงมาแง้วน้อยบ่
โดย
ลงมาแง้วน้อยอืมเฉพาะอันนี้นี่คือลงมาแง้วน้อยนี่มันก็ขึ้นอยู่กับบ้านลงมาแง้วใหญ่คือกันบ่หรือว่าจังได
โดยขึ้นดงมะแง้วใหญ่
เขาว่าไงคือดงมาแง้วคือกันนั่นแหละเนาะ
โดย
แต่ว่าแค่ว่าเพิ่นย้ายมาอยู่พี่มันมันมีบ่หลายหลังคา
โดย
จักหลังคาอยู่ในหมู่บ้านนี่ประมาณ
สามสิบ
สามสิบกว่า
โดย
อืมตัวเป็นอย่างนางตัวคือเสาแท้ตัวเป็นอย่างเขาถามตัวแดง
แม่บ่ให้ไปใส่เบ็ด
แม่โอ้เศร้ากำลังคิดอยู่เดี๋ยวนี้ สิไปใส่ใส่น้องว่า <laughs> ไปแม่แม่จะบอกไปใส่นะ
แม่บ่ให้ไปใส่
แม่บอกให้ไปใส่เบ็ด
โดย
ใส่ใส่นางน่ะ
เพิ่นบ่ให้ไปใส่
เพิ่นบ่ให้ไป
เพิ่นบ่ให้ไปใส่
อืมไปแล้วกินฮอดกลางค่ำกลางคืนไปใส่เบ็ดเนาะไปไปการไปเยืองพร้อมหานะแล้วกินฮอดน้ำน้ำ
โดย
อ๋อเจ้าอยากไปใส่เบ็ด
โดย <laughs> เพราะว่าอันมันจั่งบ่ได้
แม่
แวะเรือเลยนะ
ซื้อปานใด
ใส่เบ็ดยังน้องล่ะ
ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลา
ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาอยู่ใส่เฮยน่ะ
อยู่แถวนา
น้าใส่
นาเขาแม่เฒ่าเขาเฒ่า
อยู่อยู่ทางไหนน่ะอัน
ทางลุ่ม
ลงไปนะ
อืมไปแล้วไปนอนคืนบ่
บ่
บ่เลยเพิ่นบ่ได้ไปนอนเลยแต่เพิ่นใช่แล้วอยู่ก้านเลยหั่นนะบัดเลิกผู้สิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วเพิ่นมา
อ๋อไป อ๋อ อืมบอกไงกับไป
มากินฮอด
<laughs> ไปก็ไผ่แต่เก่าตกไปก็ไผ่
ไปกับหลานนะคะ หลานสองคน
อ๋อ บอกละใส่เบ็ดกบหมานมาเจ้าน่ะหมานอยู่ เออเฮ้ยมันแดดสิกระติดดีได้แล้วเนาะ
โดย
อ่าแล้วเจ้าเป็นยังคือสาเหตุคือไม่อยากให้ลูกไปย่าน
กินฮอดน้ำน้ำ
คิดฮอดน้ำน้ำ
โดยไป
ย่านน้ำน้ำ
โดยจะนอนไปมันไล่โยกกันผู้ที่ตกหนองตกหยังหั้นนะไปแม่นมีแต่เด็กน้อยไป
โอ้ น้องเลิกไปนั่นบ่เขาถามเนี่ย
โอ
เลิกบ่
้
รถจกมันชี้นั่นขึ้นมายังบ่เห็น
อ๋อเอาอีหลาน้อยน้ำเป็นอยู่บ่
ลอยบ่เป็น
น้อยน้ำบ่เป็น
มันหนักโต อาพาน
<laughs> เอื่อยแล้วก็ว่าหาว่าอ่อยน้องตัวก็ได้เอออ่าไม่กันเท่าย่างย่างมาด้วยได้นางเออ <laughs> โอ้อยากไปไซเบสคือเพิ่นอยากไปไซเบสบ่ตอนนี้น่ะนางคิดอยู่ว่าสิหาวิธีใดเด้ไปไซเบสบ่นี่ มักบ่นางมักไปไซเบสบ่ดูนี่เลย
โดยมัก
มักฮะ
แบบบัดเวลาเราไปยามกลางคืนน่ะ แล้วเราก้านพันป่าเลย
อ๋อไปหาพันป่าน้ำพร้อม
โดย
แม่ก็เลยเป็นห่วง
โดย
โดย
ก็เลยบ่อยากให้ลูกสาวไป
โดย
เพิ่นเคยไปหลายเทื่ออยู่บ่
เคยไปเพิ่นเคยไปคืนนี้ก็สิบสองโมงเลยยังบ่เห็นมาลงไปนำหา
บ่ไล่บ่เฮ้ยเมื่อคืนนี่
ได้อยู่แบ่งข้าวหลานไปนำกันแบ่งกัน
อ๋อพอได้กิน
โดย
โอ้ออมใส่หมกบวบกะคักอยู่ได้หน่อยเนาะ
โดย
ฮะ อ่าสิไปไสบ่ล่ะมื้อนี้น่ะ ไป ถ่าเอื้อยอยู่ได้นี่เนาะ <laughs> ถ่าเอื้อยให้อันมาเว้ากับน้าสาวบ่หน้าเป็นหน้าสาวหรือเป็นป้า
เป็นนั่นแหละฮะเราเป็นอาเพิ่น
เนาะเป็นอาอ๋อ
เพราะว่าเพิ่นเป็นน้ำผู้ใหญ่
อ๋อโดยโดยโดย ว่า
อืม
ไปใส่แต่เทื่อได้หลายๆอยู่บ่นาง
อืม บ่ได้หลายพอได้กิน
พอได้กินเนาะ
โดยพอ
เมื่อคืนนี้ก็ได้หาโตบ่
อืม
ได้หาโตก็ถือว่ามาแบ่งกันแล้วก็มา อ่าต้มป่นอ่าออมว่าคักอยู่ได้อันนี้ก็บ่แม่นนี่แหละตะกี้ลุงก็คือกัน
โดย
มักแท้ๆตะกี้น่ะโอ้ยมักใส่เบ็ดกบ อ่าเห็นว่าหน้าตาขี้ร้ายสิใส่เบ็ดกบหมานนะเพิ่นเฮาก็ได้ <laughs> เฮ้อเอาเว้าแท้ได้นี่นะบ่ได้เว้าเล่นๆได้นี่แต่ซุมื้อนี่แบบว่าวิธีวิธีหากินของของอ่าบ้านนอกเฮาไผบ่เคยไปสิสิว่าบ่ม่วน
โดย
แต่พอไปแท้ๆติดเนาะนางเนาะม่วน
โดย
คักอีกแบบนึงอีกพี่น้องเอ้ยแบบธรรมชาติอีกแบบนึงเอออ่ะผู้นี้น้อยหมู่โตบ่ได้ไปนำบ่ที่มาแต่อันว่าเซ็นบ่
โดย บ่แม่เพิ่นบ่ให้ไป
แม่เพิ่นบ่ให้ไป
อ๋อแม่เพิ่นไม่ไปเพิ่นเป็นห่วงโดยโดยแต่แม่โตยังบ่อยากให้ไปแม่เราก็แฮงเต็กแล้วมาแต่ไกลแล้วว่ะเนาะ
โอ้ย
โดย
แห้งแล้ว
เอาเป็นหยังอีกนั่นน่ะ
นี่
บ่พ่อเพิ่นติดต่อมาอยู่บ่น้องล่ะบ่ได้ติดต่อมาเลยเงียบเลย
โดย
หายเข้าเงียบเมฆเลย
โดย
โอ้ยเนาะเพิ่นกินก้อนเมฆคุณผู้ชมนะแล้วอันทางทางพ่อน้องๆนี่มาเยี่ยมมายามลูกเพิ่นอยู่บ่
บ่
บ่เลิกกันไปแล้วก็บ่ได้มาเลย
บ่บ่ได้มา
แล้วแต่ชะตากรรมเฮา
มีแต่ไก่ทาง
โดย
มีแต่กายทาง
โดย
เออ
ขี่รถไก่เพิ่นแนมเข้ามา
แต่เพิ่นเพิ่นขี่รถกายแล้วลูกเอิ้นใส่เพิ่นยังบ่สนใจหั้น
เออสองปีแล้วเพิ่นสร้างครอบครัวเพิ่นมีลูกใหม่แล้วบ่
ยังเมียเฒ่าเลยบ่มี
ยังบ่มี
เมียเฒ่า
ลูกก็ชุดลูกอะ
อ๋อ
อันนี่นี่นี่
เอ้ยเนาะเอ้าอ่าอีหล่าอ้อยแม่จังได๋สิได้ไปใช้เบ็ดกบมื้อนี้อ้อยแม่จังได๋
ย้านเราบ่ให้ไปดอก
ฮะ
แล้วเราบ่ให้ไป
เอ
เฮ็ดเวียกแล้วก็ลาวก็ให้ไปก็แนวเฮ็ดแล้ว
อ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหยังก็
เวียก
เวียกอันไหนเฮ็ดหยังเวียกหยังบัดนี้
ได้น้ำล้างถ้วย
อะไร ไหลน้ำล้างถ้วยแล้วก่อนเฮ็ดแม่นางเจ้าแม่บุบบ่มบุบบ่มโลดได้เอาโลดได้อีน้อยสิบ่ได้ไปบ่แม่นหยังดอกมันม่วนแม่นบ่น้องล่ะอยากไป
โดยม่วนบัดเวลาเราไปยามก็
มัน
แบบอัน
มันมีรุ่น
โดย
<laughs> เข้าใจเลยพี่น้องเข้าใจหัวอกแต่ตอนเขายังน้อยเลยอ่าตะกี้ลุงนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่า
ลูก
กินนมเจ้าของ
โดย
กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้นะอันตอนแรกนี่สิกินข้าวกับหยัง
ยังบ่มี
จักสิ
ยังบ่มีแนวกิน
ก็
โดย
เด้
เออไข่ต้มมานะไข่ต้ม <laughs> ลุงก็บ่รู้ว่าสิซื้อหยังมาแต่มันบ่มีแนวซื้อก็เลยเห็นไข่เหลือสี่หน่วยเอ้าเอาไข่ให้แหละว่ากับขนมนุ่มนั่นแหละพี่น้องมาฝากน้องลาเพิ่นเอ้ยเนาะเอาหันข้างซะแล้วบาดทีนี้อยากสดนุ่มแล้วผู้น้อยๆยังก็ได้อ้าโธ่อ่า
อืม
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็ว่าหนึ่งข้างล่าง
โดย
อืมอ่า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 ว่าง่ายๆก็คืออยู่นำกันสี่ห้าชีวิต
โดย
งอมๆแง้มๆไป
โดย
ผู้นี้อันนี้ก็โอ้สมแล้วตุ้ยเด้อพี่น้องเอ้ยไปใส่เบ็ดกบหมานได้เพิ่นว่า <laughs> บ่ล่ะหมานอยู่ไปใส่เบ็ดกบหั่นน่ะหมานอยู่เออโดยโดยอ่ะอันนี้ครอบครัวนี่คือมีแต่พี่แต่น้องบ่
พี่น้อง
เออโดยโดยโดยเอาฉันเฮามีที่เฮาสิเมื่อปะได้ซั่นน่ะ
อืมโดย
เอ อพอดีเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยมาก็มีแต่แม่ยิงปาโตอืมให้ผู้ใช้เบ็ดกบมานี่แหละเนาะนางเนาะไปตูดช่อยกัน <laughs> ไปซื้อแนวกินแนวอยากในครอบในครัวในเฮือนในซ่านเนี่ย
โดย
ลุงสิแนะนำเด้อคันตัวอยากกินโดนๆเด้อลุงสิบอกเด้อฮู้ว่าซื้อหยัง
ใส่เกลือเค็มๆ
<laughs> ใส่เกลือเข้มๆน้องคนบอกว่าอืม เป็นเหตุผลที่ถูกต้องเลยหนึ่งมานานเสียน้องล่ะเอ้ยอ่าแจวแต่เช้านี่ตอนแรกยังได้กินอยู่ยังได้จ้ำอยู่ <laughs> อื่นยังได้กินอยู่มันต้องแช่ตู้เย็นตัวนี้เนี่ยคักเด้อบอกไว้เลยกันชื่อของคือกัน
มื้ออื่นยังได้กิน โดย
หนึ่งมาปลาแดกสองมาเกลือ
โดย
ได้กินดนกูมูเป็นนัวอย่างเงี้ยเขายังใช้ลายอยู่เขาใช้เลย <laughs> อ่า เห็นว่าได้ใดเนาะเอ้าอันมา อ่าลุงเอา ชดช่อยเบื้องต้นนี่แหละเห็นได้มาเยี่ยมมายามอ่ามาเทื่อที่สองนะพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้
โดย
อ่าทางมีไผทางทีมงานมีไผมาแน่
บ่ต้า
มี
บ่าว
บ่เวี
บ่าวต้า
ต้าบ่าวเวียด
ยดแล้วก็บ่จิต
บอต้าว่าเวียดบ่จิตเนาะโอ้โดยโดย
โดย แล้วก็ สาว อีหยัง
สาวบุญ
สาวบุญ
สบุญมานา
โดย
โดย
อ๋อสบุญมานามาพี่เนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย
โดยโดยอ๋อพ่อเพิ่นอยู่บ้านธาตุอิงฮังเมื่อกี้นี่
ปา
เออ เอาลุงก็หาแต่มาแต่สวรรค์พุ่นได้นี่นะแล่นกลับไปกลับมาอ่ะโอเคน้องล่ะอ่ะ
ขอบใจ
<laughs> อ่าแบ่งกันเด้อฉีกแบ่งกันเด้อ
โดย
บ่ต้องแตกฉีกเอา <laughs> ฉีกทีละเล็กละน้อยแล้ว
โดย
ผู้ใดน้อยก็มู่ผู้นั้นกันให้น้อยๆผู้นั้นน่ะอ่าคือลุงว่าอะไรแนะนำเลย
โดย เอาเกลือใส่หลาย
เกลือใส่หลายๆอ่าคันว่าต้มก็แบบ รุ่นแบบน้ำใสๆเลยเดี๋ยวเห็นคือรถ
โดย
<laughs> จ้ำมาดิเอ้าบ่หยอกน้องเพิ่นนะพี่น้องอันนี้คืออ่า ชีวิตประจำวันเนาะนางเนาะ
โดย
อ่าบ้านๆเฮานี่ไผบ่อยู่บ้านนอกนี่สิ อ่าสิบ่ฮู้อีหลีแต่
โดย
สมัยนี้ก็ทำอีหลานี่แทบจะบ่ฮู้เลยว่าใส่เบ็ดกบแบบใด
โดย
แต่ว่าสมัยลุงสำลุงนี่นะบอกไว้เลย ใส่เป็นซ้ำน้องพุ่นแหละน้องเสื้อแรงๆหั่นแหละสำมักลาพุ่นแหละ แล้วก็มักพร้อมไดตะกี้น่ะงูแง่แขวคอนี่บ่ได้ญาติ ย่านแต่บ่ได้ตะกี้น่ะโอ้
โดย อันนี้ก็ไปยามเมื่อคืนนี่ เห็นปลาถอดเกิบแล่นใส่เหยียบน้ำก็ย่า
เอ่ออันว่า เคยบ่เคยไปใส่แล้วแบบว่างูกิโกะกินนี่จังซี่นะ
บ่ มีแต่คนรัก
มีแต่คนรัก
โดย
คนก็จ้องแต่สิรักของกันเว้ย
โดย
อ่า
มีแต่เห็นผีปอบ
ฮะเห็น
ตึกแวดมีแต่เห็นผีปอบ
<laughs> อันนั้นก็ได้แห้งเว้าไปเรื่อยๆอ่ะอ่ะอ่ะโอเคค่อยคำลงแรงหน่อยสิเมื่อป้าได้เด้อมานี่เด้อ
โดย
อ่ะสบายดีพี่น้องแน
สบายด่ี
อ่ะบักลาไปสบายดีพี่น้องแน่ลูก
สำบายด
โดียพุ่นผู้ว่าใส่กบเป็นกบหมานสบายดีพี่น้องแน่ลูกล่ะ โดยเตรียมเนื้อของเนื้อแมลงนี่เด้อ สิมาสู้นี่แหม อ่าพอได้รักอีกนะจะใส่แถวใดลุงสิได้ไปรักแน่ อ่าโดยอ่ะโอเคมาเอาไม้มาให้เฮาในบัดที่นี่
ไอเตียงมาในแต่ไทย
ยังอยู่เพิ่นยังบ่ทันได้มา ว่าประมาณสิ้นเดือนมาซั่นว่า
โอ้
ลุงก็เอ่อ ติดตามมึงอยู่พี่น้องเพิ่นก็โทรหาอยู่ อ่ะโอเคได้อเด้อเมื่อป้าได้ได้บัดนี้พี่น้องค่อยๆคำลงแรงอย่าลืมน้องล่ะ
โดย
ใส่เกลือหลายๆ
โดย
<laughs> คำเบิดกับแสนนึงก็ซื้อได้กินเป็นปีอยู่แน่น่ะ <laughs> อ่าแต่ว่าแท้ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเฮือนซานเพิ่นก็ป๊าดมามื้อนั้นฝนตกพี่น้องเอ้ยอ่าเอาบ่อยู่ปากระจาดนี่มุนดุยปุ้ยน้ำฝนถึกมื้อนั้นป๊าดเด้อลุงก็เห็นแหละสภาพการวันหนึ่งมาก็มีแต่แม่ยิงเนาะเป็นเนาะแบบครอบครัวน้องเพิ่นก็อ่าสามสาวอ่าแม่หนึ่งลูกสาวสองว่าซั่นว่าแล้วก็หลานชายหนึ่งลูกชายหนึ่งยังน้อยผู้นั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่มีเสาหลักของครอบครัวเนาะพี่น้องจังได๋ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยเคสนี้ก็อันน่าสนใจคือกันเนาะลุงก็ได้ชดช่วยเบื้องต้นไปแล้วพี่น้องก็อ่าขนมนุ่มเนยแล้วก็เงินหนึ่งแสนกีบเนาะพี่เนาะจังไดก็ตามแต่จังไดก็ขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเด้ออ่าทางเอื้อยผู้หนึงพี่น้องเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็เอาเงินมาให้ลุงทำบุญเนาะพี่เนาะตอนนั้นก็อ่า หนึ่งพัน บาทเพิ่นบอกให้ซื้อทานน้ำน้องเตี้ยแน่แล้วก็ที่เหลือก็อ่าลุงจะไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเพิ่นน่ะนี่แหละมาช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะพี่เนาะอ่าเอื้อยเพิ่นก็ซื้อไม้คันเฒ่าไม้คันเฒ่าไม้ค้ำยันมาให้ลุงเป็นสะพานบุญสิไปฝากไปให้น้องแหลวพี่น้องน้องอดัมเนาะพี่เนาะไปฝากไปให้น้องอดัมอยู่ทางเซโปนบ่ได้บ่เตียงมาเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาทางบ่เตียงอยู่เนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจพี่น้องเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเข้ามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาให้ลุงเฮิมและทีมงานเนาะพี่เนาะเฮ็ดธุรกิจการงานยังอยู่ก็ขอให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนร่ำๆรวยๆเบิดสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ